ปัจจุบันเกษตรกรนิยมใช้ปุ๋ยเคมีกันอย่างแพร่หลาย แต่การใช้ปุ๋ยเคมีเป็นเวลานานจะทำให้ดินเสื่อมสภาพและเกิดปัญหาในการเพาะปลูก รวมทั้งปัญหาการเผาเศษพืช เศษใบไม้ของชาวบ้าน ได้ส่งผลให้เกิดมลภาวะทางอากาศมากมาย จึงทำให้เกิดการคิดค้นปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกลอง เพื่อช่วยลดปัญหาหลักทั้งสองด้านดังกล่าว
จากการวิจัยเนี่ยทำในปี 2545 สำเร็จในปี 2546 แล้วก็เริ่มถ่ายทอดในปี 2547 ก็ได้ผลดีครับ ก็คือว่าถ้าเรานำเศษพืช 3 ส่วนโดยปริมาตรนะครับ กับมูลสัตว์ 1 ส่วนในปริมาตรเนี่ยมาคลุกเคล้าและให้ความชื้นนะครับ ในมูลสัตว์ก็จะมีจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ได้ความชื้น แล้วก็ได้คาร์บอนจากเศษพืช ได้ไนโตรเจนจากมูลสัตว์ ก็ครบองค์ประกอบของการเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้
การทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง มีวิธีทำไม่ยุ่งยาก สามารถทำได้ทั้งระดับครัวเรือนและระดับชุมชน การทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร เป็นการทำปุ๋ยหมักที่ไม่มีกลิ่นรบกวน และไม่ใช้พลังงาน ไม่มีแมลงวัน และไม่มีน้ำเสียเกิดขึ้น วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตได้แก่ ถังพลาสติกขนาด 20 ลิตร มีฝาปิด เศษใบไม้ ตาข่ายกันแมลง เศษอาหาร มูลสัตว์ วิธีการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารเริ่มจาก ขั้นแรก นำถังพลาสติกเจาะรูให้รอบถัง แล้วนำตาข่ายกันแมลงปิดรอบถัง เพื่อไม่ให้แมลงเข้าไป ขั้นที่ 2 นำเศษพืช 1 ส่วน เศษอาหาร 1 ส่วน โดยไม่เอาน้ำแกง เพราะจะทำให้จุลินทรีย์ตาย มูลสัตว์อีก 1 ส่วน ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วปิดฝา ในระยะแรกไม่ต้องเติมน้ำ เพราะเศษอาหารมีความชื้นอยู่แล้ว ขั้นที่ 3 ต้องพลิกกลับปุ๋ยหมัก 1-2 ครั้งทุกวันต่อไป หากวันถัดไปมีเศษอาหารเพิ่ม ก็นำมาใส่เพิ่มได้ แต่ต้องคลุกเคล้าในอัตราส่วนที่เท่ากันก่อน ถ้าปุ๋ยหมักแห้งมากให้พรมน้ำลงไป และพลิกกลับจนครบ 30 วัน ขั้นที่ 4 เมื่อครบ 30 วัน นำปุ๋ยหมักไปทำให้แห้ง โดยการกองไว้ในร่มหรือกลางแดดก็ได้ ปุ๋ยหมักที่ได้จะมีปริมาตรลดลงกว่าครึ่ง คือ 40% หากมีความชื้นอยู่ ควรทำให้แห้งสนิท เพื่อให้จุลินทรีย์เหล่านี้สงบตัว ปุ๋ยหมักที่ได้จะมีสีดำคล้ำ ยุ่ย เปื่อย มีน้ำหนักเบา และที่สำคัญคือไม่มีกลิ่น ส่วนมากจะใช้ผสมกับดินในปริมาตรครึ่งต่อครึ่ง การทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกอง จะสามารถทำได้2วิธีคือ แบบเติมอากาศและไม่เติมอากาศ วัสดุที่ใช้ในการทำปุ๋ยหมักได้แก่ เศษพืช ไม้ที่ตัดเป็นท่อน มูลสัตว์ พัดลมโบลเวอร์ ท่อ PVC ขนาด 4 นิ้วที่เจาะรูไว้แล้ว การทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองด้วยการเติมอากาศ มีวิธีการทำไม่ยุ่งยาก ใช้อุปกรณ์ไม่กี่อย่าง ขั้นแรก นำเศษพืช 3 ส่วน มูลสัตว์ 1 ส่วน มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน พร้อมกับรดน้ำให้ชุ่ม จากนั้นนำท่อ PVC ขนาด 4 นิ้วที่เจาะรูแล้ว ต่อเข้ากับพัดลมโบลเวอร์ แล้วนำไม้ท่อนมาวางไขว้กันตามความยาวของรูที่เจาะเอาไว้ เพื่อไม่ให้เกิดช่องว่าง ขั้นต่อไป ให้นำเศษพืชที่คลุกเคล้ากับมูลสัตว์แล้ว มากองให้สูงประมาณ 1 เมตรครึ่ง ยาว 3 เมตรครึ่ง กว้าง 2 เมตรครึ่ง โดยให้ท่อ PVC อยู่ตรงกลางกองปุ๋ย หลังจากนั้นทิ้งไว้ 30 วัน โดยแต่ละวันจะต้องเปิดพัดลมโบลเวอร์เติมอากาศทุกเช้าและเย็น เป็นระยะเวลาครั้งละ 15 นาที และรดน้ำกองปุ๋ยทุกเช้า เมื่อครบ 30 วัน จากกองปุ๋ยที่สูง 1 เมตรครึ่ง จะยุบเหลือ 1 เมตร จากนั้นให้เก็บปุ๋ยเข้าในที่ร่ม ทิ้งไว้ 2-3 สัปดาห์ เพื่อให้ปุ๋ยแห้งและจุลินทรีย์สงบตัว แล้วนำมาโม่และบรรจุลงถุง เพื่อนำไปใช้หรือจำหน่ายต่อไป การทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองและไม่เติมอากาศ วิธีทำเหมือนกับวิธีการเติมอากาศทุกอย่าง เพียงแต่ให้ข้ามขั้นตอนที่ใช้ท่อ PVC ไป จากนั้นทุกๆ 7 วันให้เจาะรูห่างกันประมาณ 40 เซนติเมตร แล้วเติมน้ำเข้าไปข้างใน และปิดรูทันที เพื่อไม่ให้กองปุ๋ยแห้งเกิน ซึ่งทั้งสองวิธีนี้จะแตกต่างกันตรงที่ระยะเวลาที่ใช้ในการทำ โดยวิธีการทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองแต่เติมอากาศ จะใช้ระยะเวลาในการผลิตเพียง 30 วัน ส่วนการทำปุ๋ยหมักไม่เติมอากาศ จะใช้ระยะเวลาในการผลิตนานประมาณ 60 วัน
แล้วในปัจจุบันนี้เนี่ย ก็จะมีเกษตรกรนำไปใช้อยู่มากกว่า 470 แห่งทั่วประเทศแล้วครับ จากการที่เรามีฐานเรียนรู้แบบนี้ แล้วเกษตรกรมาดูงานได้ฟรีทั้งปี ฐานเรียนรู้นี่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2547 จนถึงปัจจุบันนี้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ทุกวันผลิตปุ๋ยหมักทุกวันจากไหนไม่รู้ไหมครับ จากใบไม้ที่กวาดรวบรวมจากในมหาวิทยาลัย Maejo นะครับ เราไม่ได้เผาทิ้ง เรามาทำประโยชน์โดยทำเป็นปุ๋ยแล้วก็ให้เกษตรกรที่สนใจเข้ามาชมดูงานฟรีตลอดทั้งปีนะครับ แล้วมีการนำหลักการทางวิศวกรรมมาร่วมด้วยกับการผลิตนะครับ ก็เลยส่งผลให้วิธีนี้ได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติปี 2549 รองชนะเลิศอันดับ 2 ครับ ด้านสังคม ก็เป็นความภาคภูมิใจของคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัย Maejo ครับ
ปุ๋ยเคมีมีราคาสูงกว่าปุ๋ยหมักเป็นเท่าตัว โดยปุ๋ยเคมีจะมีราคาอยู่ระหว่าง 9-12 บาทต่อกิโลกรัม แต่ปุ๋ยหมักนั้นจะราคาอยู่เพียงประมาณ 4-6 บาทต่อกิโลกรัม นอกจากนั้นการใช้ปุ๋ยหมักยังเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมให้ยั่งยืนอีกด้วย
ปัจจุบันนี้ก็ได้เริ่มเผยแพร่ไปมากแล้ว แล้วก็คาดว่าจะได้มีส่วนร่วมในการรณรงค์ไม่ให้เกษตรกรเผาฟางกับตอซังข้าวในนานะครับ แล้วหันมานำมารีไซเคิลนำเป็นประโยชน์กลับคืนโดยการผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในนาข้าว ผลิตตรงนั้น พอแห้งแล้วก็เกลี่ยใช้ตรงนั้น นะครับ ส่วน ได้มีเกษตรกรบางที่เนี่ย ทำปลูกข้าวอินทรีย์ เขาจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นี้ประมาณ 1 ตันต่อ 1 ไร่ครับ ก็สามารถทดแทนปุ๋ยเคมีได้เลย นั่นก็มีข้อดีนอกเหนือจากการไม่ต้องเผาแล้วก็ยังมีข้อดีว่า เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตแทนที่จะต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีราคาแพงเนี่ยแล้วก็หันเอาฟางข้าวที่เรามีเป็นทุนแล้วเนี่ยครับมาผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์กลับไปใช้ในนาข้าว ปรับปรุงบำรุงดินดินดีพืชผลผลิตดีขึ้น ก็ประหยัดต้นทุนการผลิตครับ
ปุ๋ยหมักทำง่าย ช่วยให้ดินดี ผลผลิตดี สุขภาพดี และมีความสุข